บีบหัวใจสานฝันหนูน้อย6 ขวบป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายอยากเห็นทะเลสักครั้ง เรียกว่าเป็นเรื่องราวบีบหัวใจคนทั้งโซเชียล โดยเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2566 ผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อมนตรีไตรรักษ์กำนันแมนได้เผยเรื่องราวชวนน้ำตาไหลของหนูน้อยวัย6 ขวบคนหนึ่งที่ป่วยเป็นมะเร็งเนื้อเยื่อระยะสุดท้าย โดยน้องอยากเห็นทะเลและสัมผัสทะเลเม็ดทรายสักครั้งในชีวิต โดยระบุว่า อาจจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายที่น้องวัย6 ขวบที่มีโอกาสได้เห็นและได้สัมผัสน้ำทะเล เม็ดทราย ครั้งแรก และอาจเป็นครั้งสุดท้ายของน้องๆป่วยเป็นมะเร็งเนื้อเยื่อระยะขั้นสุดท้าย ซึ่งแทบจะหมดโอกาสในการรักษา น้องได้พูดสั้นกับคุณพ่อคุณแม่ว่าอยากเห็นทะเลสักครั้งน่าจะเป็นโอกาสเดียวที่คุณพ่อคุณแม่ สามารถทำตามความต้องการที่น้องต้องการได้ เราได้รับการร้องขอรถพยาบาล หน่วยกู้ภัยมังกรชลบุรี เพื่อที่พาน้องวัย6 ขวบที่ป่วยได้เห็นน้ำทะเลสักครั้ง เราได้จัดรถพยาบาลพร้อมเจ้าหน้าที่จำนวน2 คันพร้อมอุปกรณ์การช่วยเหลือบนรถแบบสมบูรณ์ให้มากที่สุด เพื่อสะดวกในการดูแลหากเกิดกรณีฉุกเฉิน วินาทีที่น้องมาถึงได้เห็นทะเลตามความฝันน้องยิ้มและดีใจมากๆๆๆคุณพ่อถามน้องว่าอยากเอาขาจุ่มน้ำไหม น้องพยักหน้าคุณพ่อไม่รอช้า อุ้มน้องเอาขาจุ่มน้ำทะเล และพื้นทรายพร้อมคอยหอมแก้มน้องตลอดเวลาแสดงความรักออกมาให้น้องได้สัมผัสในแววตาของผู้เป็นพ่อ มีน้ำตาไหลออกมาตลอด น้องบอกอยากกินกุ้งทุกคนไม่รอช้าไปหาซื้อกุ้งเผาให้น้องๆได้แค่ถือกุ้งเผาไว้ในมือตลอดเวลา ได้สัมผัสรสชาติของกุ้งเผาสักนิดที่ได้รับการป้อนจากคุณพ่อคุณแม่เพียงชิ้นเล็ก ไก่เหลืองที่ขึ้นชื่อของบางแสนน้องก็ได้แค่สัมผัสแต่แววตาที่ไร้เดียงสาของน้อง แสดงออกมาว่าน้องน่าจะมีความสุขมากที่สุด ขอบคุณทุกคนที่มาช่วยภารกิจนี้ ส่งต่อความฝันของน้องที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายที่อยากเห็นน้ำทะเลสักครั้งในชีวิตจบภารกิจด้วยดีน้องยังปลอดภัยดีและพวกเราเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหน่วยกู้ภัยมังกรชลบุรี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมศาลเจ้าหนาจาซ่าไทจื้ออ่างศิลาขอเป็นกำลังใจให้น้องและครอบครัวครับ ดูแลและรักษาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไข้และครอบครัวครอบคลุมทั้งกาย ใจสังคมและจิตวิญญาณ รักษาด้านการประคับประคอง Palliative Care ปล.ทุกภาคทางเราได้ขออนุญาตทางครอบครัวเรียบร้อยแล้วครับ